นิทานเรื่อง มงกุฎแห่งความจริงใจ ในหมู่บ้านซองจูที่เงียบสงบท่ามกลางหุบเขา มีเด็กหนุ่มชื่อมินโฮ อาศัยอยู่กับย่าที่ชราและใจดี เขาเป็นเด็กที่ซื่อสัตย์และขยันขันแข็ง ทุกเช้า มินโฮจะออกไปเก็บฟืนในป่า เพื่อนำไปขายในตลาด และมักแบ่งปันอาหารกับคนยากไร้ในหมู่บ้าน วันหนึ่ง ขณะที่มินโฮเดินอยู่ในป่า เขาได้ยินเสียงร้องไห้จากโขดหินใหญ่ เมื่อเข้าไปดู เขาพบชายชราผู้หนึ่งนั่งร้องไห้ ใบหน้าเต็มไปด้วยความเศร้า ท่านร้องไห้เพราะเหตุใด มินโฮถามด้วยความห่วงใย ชายชราตอบว่า ข้าเป็นนักปราชญ์เร่ร่อน และข้าทำมงกุฎวิเศษหล่นหายในป่านี้ มงกุฎนั้นจะส่องแสงเมื่ออยู่กับผู้ที่มีใจบริสุทธิ์ แต่ข้าไม่มีแรงตามหามันแล้ว มินโฮตัดสินใจช่วยชายชรา โดยสัญญาว่าจะตามหามงกุฎให้
Where you
มินโฮเดินลึกเข้าไปในป่าที่ยิ่งมืดมิดและหนาวเย็น เขาเผชิญกับลมหนาวและเสียงหอนของสัตว์ป่า แต่หัวใจที่มุ่งมั่นทำให้เขาไม่ยอมแพ้ ขณะเดินทางเขาพบกระต่ายตัวน้อยติดอยู่ในกับดัก มินโฮนั่งลงและช่วยปลดปล่อยมัน แม้ว่าจะทำให้เขาเสียเวลา กระต่ายมองเขาด้วยตาเป็นประกายก่อนวิ่งหนีไป ต่อมาเขาพบแม่น้ำที่เชี่ยวกรากขวางทาง เขานั่งพักด้วยความท้อใจ แต่แล้วนกกระเรียนตัวหนึ่งบินลงมาและพูดว่า เจ้าเคยช่วยเพื่อนของข้า ข้าจะช่วยเจ้าเช่นกัน นกกระเรียนพามินโฮข้ามแม่น้ำโดยให้เกาะหลังมัน มินโฮรู้สึกประหลาดใจที่สัตว์ในป่าพูดได้ แต่เขาก็ขอบคุณและเดินทางต่อไปด้วยใจที่เปี่ยมไปด้วยความหวัง ในส่วนลึกของป่า มินโฮพบถ้ำที่ส่องแสงระยิบระยับ ภายในถ้ำมีมงกุฎทองคำวางอยู่บนแท่นหิน แต่ทั้งข้างมงกุฎนั้นมีสมบัติมากมาย ทั้งทองคำและอัญมณีที่ล่อตาล่อใจ เสียงลึกลับดังขึ้นจากในถ้ำว่า จงเลือกสิ่งที่เจ้าปรารถนา แต่จงระวัง เพราะสิ่งที่เจ้าเลือกจะเผยตัวตนของเจ้า มินโฮมองสมบัติด้วยใจที่สั่นไหว แต่เขานึกถึงคำสัญญาที่ให้ไว้กับชายชรา เขาคิดมินโฮนำมงกุฎกลับไปให้ชายชรา ซึ่งรอเขาอยู่ที่โขดหินเดิม ชายชรายิ้มและกล่าวว่า เจ้าได้ผ่านการทดสอบแล้ว มงกุฎนี้มิใช่ของข้า แต่เป็นของป่าที่มอบให้แก่ผู้ที่มีใจซื่อสัตย์ ข้าคือวิญญาณแห่งป่าที่มาเพื่อทดสอบเจ้า ชายชราหายตัวไปต่อหน้าต่อตา มินโฮตกใจ แต่รู้สึกอบอุ่นในใจ เขานำมงกุฎกลับไปที่หมู่บ้านซองจู และเล่าเรื่องราวให้ทุกคนฟัง ชาวบ้านตื่นเต้นและยกย่องมินโฮ แต่เขาเลือกที่จะไม่สวมมงกุฎ เพราะเชื่อว่าความซื่อสัตย์ไม่จำเป็นต้องมีเครื่องประดับใด ๆ มาแสดง ข่าวลือเรื่องมงกุฎวิเศษแพร่กระจายไปทั่วแผ่นดิน แม้แต่พระราชาก็ทรงได้ยินและเรียกตัวมินโฮเข้าวัง พระราชาตรัสว่า เจ้ามีหัวใจที่บริสุทธิ์ ข้าต้องการให้เจ้ามาช่วยดูแลคลังสมบัติของราชสำนัก มินโฮปฏิเสธอย่างนอบน้อม โดยกล่าวว่า ข้าพระพุทธเจ้าเพียงต้องการดูแลหญ้าและช่วยเหลือชาวบ้านในซองจู ความสุขของข้าพระพุทธเจ้าคือการได้เห็นรอยยิ้มของผู้อื่น พระราชาทรงซาบซึ้ง ทรงพระราชทานข้าวสารและผ้าไหมให้กับมินโฮ มินโฮใช้ของเหล่านั้นช่วยเหลือผู้ยากไร้ และหมู่บ้านก็เจริญรุ่งเรืองด้วยน้ำใจของเขา นิทานเรื่องนี้สอนว่า ความซื่อสัตย์และความเมตตาคือสมบัติที่แท้จริง ซึ่งจะนำพาความสุขและความเจริญมาสู่ผู้ที่มีใจบริสุทธิ์